พี่นึกถึงลูกน้องเป็นหลักอย่างเดียว เพราะถ้าเกิดว่าพี่ปิดตัวลงเมื่อไหร่เนี่ยลูกน้องไม่มีไม่มีเงินใช้จ่าย คือทำให้พี่ต้องสู้ สวัสดีค่ะ พี่อรชรประชุมทองนะคะ พี่ดำเนินธุรกิจขายผักสดให้กับแมคโคร ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต่อมาก็คือเป็นในนามรูปแบบบริษัทจัดตั้งบริษัทใหม่ ยอดขายมันก็เลยเพิ่มขึ้น เพื่อพี่ต้องการจะไปกู้กับแบงก์มีเงินทุนมาหมุนเวียนในบริษัทเพื่อที่จะเลี้ยงดูลูกน้อง โควิดครั้งแรกได้รับผลกระทบมาก บริษัทต้องปิดหยุดขายให้กับแมคโคร เพราะว่ามีลูกน้องติดโควิด ณ ตอนนั้นพี่มีการสต็อกสินค้า เยอะพอสมควร นะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าพี่จะเสียหายไปอยู่ประมาณเกือบ ห้าแสนกว่าบาท ที่ต้องเทขายสต็อกสินค้าที่มีอยู่กับตลาดในราคาที่ต่ำกว่าทุน เพื่อที่จะได้ cash flow ตรงนั้นมาช่วยในการหมุนเวียนบริษัท ในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟบริษัท ค่าเงินเดือนลูกน้อง และต่อมาก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ได้เข้ามาเสริมสภาพคล่องให้พี่ โดยได้ซอฟท์โลนเข้ามา ในรอบแรกนี้พี่บอกตรงเลยถ้าไม่ได้ตรงนั้นพี่ต้องตายแน่ๆวิกฤตรอบสองนี้ก็หนักหน่วงเช่นเดียวกัน คนห้องเย็น ดูแลห้องเย็นติดโควิด คนขับรถที่มาส่งของก็ติดโควิดเหมือนกัน ต้องปิดบริษัท สิบสี่ วัน ไม่มียอดขายเข้า ไม่มีเลย เป็นศูนย์ เราก็เลยปรับเปลี่ยนการส่งของ จะไม่ไปรับที่ห้องเย็นแล้ว เราจะมาสต็อกของลงแพ็คของเรานะคะ แล้วก็ส่งตรงถึง สาขาของแมคโคร พอมาปีนี้นะคะ พี่เจอวิกฤตโควิดรอบสาม ซึ่งบอกเลยว่าปีนี้หนักหนาที่สุดนะคะ เพราะอะไรซัพพลายเออร์ที่พี่ซื้อสินค้ากับเขา เขาก็ติดโควิดด้วย แล้วก็ สินค้าเขามาไม่ได้ ทำให้พี่จะต้องไปซื้อสินค้ากับซัพพลายเออร์เจ้าอื่น ทำให้พี่จะต้องใช้เงินสดในการซื้อสินค้าอันนั้น เงินสดนี้ก็หมดไปแล้วกับวิกฤตโควิดรอบหนึ่งรอบสอง พอมีมาตรการช่วยเหลือของทางธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศแล้ว ไทยพาณิชย์ก็รีบติดต่อกลับมาเลย ว่าพี่มี soft loan อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สองปีแรก แล้วก็รัฐบาลยังช่วยแบกรับภาระ หกเดือนแรกนะคะ แล้วก็มีบสย.ค้ำประกัน สิบ ปี มาพอดีกับตอนที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์นะคะ พวกร้านอาหาร แต่ในขณะเดียวกันทางห้างแมคโครเนี่ยสั่งออเดอร์เพิ่มขึ้น เพราะว่าตอนนั้นมีธุรกิจหนึ่งเกิดขึ้นก็คือธุรกิจปรุงสินค้าจำหน่ายออนไลน์นะคะ ตอนนี้ออเดอร์เนี่ยเยอะมากขึ้น ออเดอร์พี่เพิ่มจากล้านกว่าบาทก็เป็น สามล้านถึงสี่ล้าน หลังจากที่ได้ soft loan ตัวนี้เข้ามาช่วยจากธนาคารไทยพาณิชย์ได้เงินลงทุนเข้ามาต่อยอดธุรกิจต่อลมหายใจของเราค่ะ ขอขอบคุณทางธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของเรา ช่วยเราในทุกๆครั้งที่เกิดวิกฤตนะคะซึ่งทำให้บริษัทเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตทุกวิกฤตจะหนึ่ง สอง สามหรือแม้กระทั่งสี่จะตามมาหรือเปล่าพี่ยังไม่รู้ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ